นี่พี่น้อง นี่นี่ โตจักจันพี่น้อง โตอ่อนมัน พี่น้องเคยเห็นบ่แนวนี่ นี่พี่น้องนี่ อู้ สองสามโตพุ่นพี่น้องอยู่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่จักจันมันจะเป็นแนวนี้ โอ้ยมันแน่มือนี้พี่น้องบ่าวพร ผู้นี้เลยหาโต้พี่น้องกกนี่ จังสี่เด้อพี่น้องจักจันมันออกมา ของนี่มันนี่แล้วนี่ พี่น้อง จักจัน นี่พี่น้องมาอีกแล้ว ตัวนี้กินอยู่ในหญ้าเลยพี่น้อง นี่ ตัวหนึ่ง สองโตต้นนี่ สามโตตัวนี้ว่าต้นหลอกขาดตัวนี้ โอ้ยม่วนพี่น้องบันเทิงเนี่ยมือนี้ จักจันบ่าวพรพี่น้อง บ่าวพรว่ามีร้อยกว่าโตพุ่นเนี่ยพี่น้องโอ้ย แซ่บๆมือนี้พี่น้อง นี่ จักจันอ่อนพี่น้อง กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องทั้งใกล้พี่น้องทั้งไกลเนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับบ่าวพรอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง บ่าวพรพอกะเทินมาอีกเด็กมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรก็ ว่าสิพาพี่พาน้องไปหา เยี่ยงจักจันพี่น้อง ไปหาเยี่ยงจักจันหาไต่จักจัน ไปหากินอีกรูปแบบหนึ่งพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวพรมื้อนี้ก็บรรยากาศ ค่ำๆมื้อนี้พี่น้อง เห็นลุงจอยบอกมาเมื่อวานนี่เพิ่นว่าจักจันออกพี่น้อง บ่าวพรก็เลยว่าสิพาพี่น้องไป หาเยี่ยงเบิ่งมื้อนี้ ว่าสิมานคือบ่มานก็ ถ้ารุ่นถ้าส้มน้ำกันเด้อพี่น้อง นี่ละอุปกรณ์บ่าวพรมื้อนี้ก็ไหลไฟซ้ายไหลโค้มมันหนึงนี่พี่น้อง แล้วก็ขวดน้ำไปใส่จักจันพี่น้อง ถ้าเต็มขวดนี่ก็สิไล่อยู่ประมาณสี่ห้าสิบพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน ว่าสิมานบ่มื้อนี้ หากินรูปแบบใหม่อีกแล้วมื้อนี้ว่าพร ป้าป้าพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา นี่ก็เวลาประมาณสองทุ่มนี่พี่น้องเลิกแหละ พอดีจักจันออกพอดีพี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มกันเลยมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้องวันนี้ มาก็มาพ้อรถพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่นี่ โตจักจันพี่น้อง โตอ่อนมัน พี่น้องเคยเห็นบ่แนวนี่ นี่พี่น้องนี่ อู้ สองสามโตพุ่นพี่น้องอยู่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่จักจันมันจะเป็นแนวนี้ โอ้ยมันแน่มือนี้พี่น้องบ่าวพร กูรีเลยหาโต้พี่น้องกกนี่ นี่เด้อพี่น้อง นี่ ห้าหก เจ็ดโอ้ แปดพี่น้องกกนี่ มันมันพี่น้องมันนี่ นี่พี่น้อง บ่าวพร พาพี่น้องหาเยี่ยงจักจันมานี่ นี่พี่น้องมันอยู่น้ำจังสี่พี่น้องจักจันนี่ นี่ โอ้ย ไล่ปนใส่อันนั้นเนี่ยพี่น้องมือนี่ ใส่หมกม่วงเนี่ยพี่น้อง ใส่กระปุงเลย แนวแซ่บมาหารบ้านเฮามื้อนี้ มื้อนี้ว่าพ่อน พาพี่พาน้องมาหาแนวกินแปลกๆมื้อนี้พี่น้อง นี่วะ
นี่ ป้ายสด
พี่น้องมานอีกเด้อ
ๆไป
ไปไปพี่น้องมื้อนี้ไปกันต่อ พาพี่น้องมาหาไต่จักจันมัน มากับแม่บ้านเพิ่นคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง แม่บ้านเพิ่นย่างก่อนน่ะ นี่ โอ้แม่บ้านเพิ่นได้พี่น้อง สามสี่ห้าหกโตพี่น้อง ถือว่าเริ่มออกเลยพี่น้องจักจัน แต่ละปีว่าพ่อนก็มาหาเยื่องคู่ปีเนี่ยพี่น้อง ยามหลังสงกรานต์นี่จักจันมันสิออก มันสิออกจากคู่มันพี่น้อง ยามนี่ นี่พี่น้อง มาอีกแล้วนี่ จังสีเด้อพี่น้องจักจันมันออกมา ต้องต้องอยู่พี่น้อง ไปไป ไปเรื่อยๆพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกินมานี่ อาหารแซ่บเลยเด้อนี่พี่น้อง หากินยากไทยอาหาร เมนูนี่ ได้กินปีละเทื่อพี่น้อง หาผู้เพิ่นเขามาเบิ่งมาส้มก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรในเด้อพี่น้องนี่มานี่แล้วนี่ พี่น้อง จักจัน โตเป็นๆเลยพี่น้อง กำลังออกจากคู่ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรในเฮ็ดคลิปอีกคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ได้เรื่อยๆพี่น้องแล้วบัดนี้จังไปสรุปอยู่เฮือนว่าสิไล่จักโตพี่น้องคืนนี้ นี่พี่น้อง หมานอีกแล้วนี่ โตหนึ่ง โอ้พี่น้อง ได้หลายโตเติบเลยได้นี่ ปนใส่หมักม่วงพี่น้องเอ้ย ความแซ่บหมดเท่านั้นเลย มาเยี่ยงคืนแรกเลยได้พี่น้องมื้อนี้ ไล่ ประมาณเศร้ากว่าโตเลยพี่น้องถือว่าหลายๆแหละ ถือว่าหลายๆแหละพี่น้อง นี่มาอีกเลย เรื่อยๆ นี่พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้ จักจันพี่น้องจักจันโตเป็นๆ มื้อนี้ก็เฉพาะมื้อนี้มันล่มพี่น้อง มื้อไรล่มๆนี่จักจันสิออกดีเด้อพี่น้อง มันออกมาตากปีกมัน มันออกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนี่มันก็แก่เป็นตัวแก่แหละพี่น้อง ข้าวเลี้ยวมันตากปีก มันสิมืดแน่เด้อพี่น้อง ใส่ไฟฉายเยื่อง มันบ่ กล้องก็บ่มีไฟพี่น้อง ถ่ายแบบบรรยากาศสดๆโลดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้ นี่มาอีกแล้วพี่น้องมันมานอีกแล้วว่าพร แหม ย้อนเฮ็ดต้อยน้อยอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องมาอีกแล้ว ตัวนี้กินอยู่ในหญ้าเลยพี่น้อง นี่ ตัวหนึ่ง สองโตต้นนี่ สามโตตัวนี้บ่ทันลอกคราบซ้ำตัวนี้ โอ้ยม่วนพี่น้องบันเทิงเด้อมื้อนี้ มันมาแนวนี้ก็ เข้าท่าอยู่เลยพี่น้อง แต่แต่ละปีบ่าวพรก็มาเยี่ยงก็ คืนใดมันออก หลายๆหั่นก็ไหลเป็นโลสองโลพุ่นเด้พี่น้อง นี่พี่น้อง มาอีกแล้ว โตแบบสดๆเลย นี่สองต้นนี่พี่น้อง โอ้ตื่นเต้นว่าพร ได้อาหารดีเลยมื้อนี้ ได้อาหารดีไปฝากพี่ฝากน้องแล้วมื้อนี้ จังไดก็ถาเบิ่งถาส้มน้ำกันเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวพรช่องน้อยๆพี่น้อง นี่ ใช่ จังไดจังหนึ่งก็บ่ได้เห็นได้พี่น้อง เอาลุมขาบมัน มันไล่ไปนำใบไม้ใบตอกพี่น้องนี่ สำไรสำหนึ่งบ่เห็นนะพี่น้อง ต้องเบิ่งคักๆ มันอยู่นำงาไม้จั่งซี้ต้องเบิ่งดีๆอีกพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเยี่ยงจักจั่นมื้อนี้ นี่ตัวแก่มันก็มีพี่น้อง นี่ตัวแก่ ฮ้องแอดแอดเลยพี่น้อง นี่ โอ้ม่วนมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งคลิปบ่าวพร ให้จบให้บ่าวพรนี่เด้อพี่น้องขอฝาก <laughs> มันสิจังสิได้ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆช่องนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ผู้ติดตามก็ เก้าร้อยกว่าคนเนี่ยพี่น้อง เหลือแต่ชั่วโมง จังยามได้ได้สิผ่านนำเขาพี่น้องเอ้ย ก็ขอฝากพี่ฝากน้องเบิ่งส้มให้แหน่เด้อพี่น้องนี่ มาอีกแล้วไตกลมก้อยกลมก้อยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อจักจัน นี่จักจันตัวเป็นๆนะพี่น้อง บ่าวพรพาเลาะมื้อนี้ กลางคืนก็บ่ได้อยู่เลยนอนพี่น้องบ่าวพร มักซ้ายนี่พี่น้องนี่
มาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะ
นี่ บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง อยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกนี่หากินตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง มันจังสิได้ประหยัดต้นทุนเฮาแน่เนาะพี่น้อง แนวไรพอประหยัดไหลก็ประหยัดเอา มาเฮ็ดงานต่างแดนต่างถิ่นเนาะพี่น้อง นี่ ปล่อยได้พี่น้องอยู่ในหญ้าเลยตัวนี้กำลังขึ้นเลยได้แนว โอ้มีหอดขี้เข็บพุ่นพี่น้อง เฮ้ขี้เข็บ มานี่แหละพี่น้องก็ระวังแน่มาหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนพี่น้อง มันอาจสิมีพวก ขี้เข็บแมงงอดพี่น้อง มันก็มาหากินคือกันเนาะพี่น้อง เอาก็ระวังเอา นี่พี่น้อง โอ้ยมาอีกแล้วนี่ ตัวเป็นๆ
ระวัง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 
นี่พี่น้องอยู่ในกอกล้วยตัวนี้ สองตัวโอ้ ไล่มองสามสิบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปเอาขีด
นี่พี่น้อง มาอีกแล้ว นี่พี่น้อง มาอีกแล้วว่าพร เออถือว่าเริ่มออกแต่พี่น้องจักจัน นี่พี่น้องพี่น้อง นี่ หนึ่งตัว สองตัว โอ้ยม่วนพี่น้อง สาม สี่พี่น้องโอ้ ห้าพี่น้อง ต้นเดียวพี่น้องเอ้ย มันขึ้นน้ำต้นหมกม่วง นี่พี่น้อง สองเลยอยู่นี่ อยู่ในเงาม่วงมันขึ้นน้ำหยาพี่น้อง นี่ โอ้พี่น้องม่วนม่วน มาเลยพี่น้องมาแย่งจักจันน้ำบ่าวพรมานี่ บ่ละบ่ว่าพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลนะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง บ่าวพรสิพามาแย่งจักจันมานี่ หาแนว หากินอีกรูปแบบหนึ่งพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องมานี่ นี่พี่น้อง มันต้องเบิ่งกะคักพี่น้อง แต่บ้าบ้านมาพรก็บ่เคยเยื่องเนาะพี่น้อง บ่าวพรมาอยู่นี่แหละ มาอยู่ ฟังทั้งนี้แหละเห็นเขาเยื่อง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง มันมานอีกแล้วไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ขาบมันลายอยู่พี่น้องแสดงว่ามันออกมาหลายคืนเนี่ย บ่าวพรบ่ฮู้พี่น้อง บุรีเมื่อคืนนี่ลุงจอยเพิ่นมาเยื่องพี่น้อง นี่ เอาอีกแล้วกำลังไต่กลมก่อยกลมก่อยเลยตัวนี้ นี่จะจะไปไหน
เดี๋ยวจะช่วย
นี่ นี่พี่น้องโอ้กำลังออกเลยได้นี่พี่น้อง
จะช่วย
กกสองกกสามโอ้ยมวนพี่น้อง กกห้าก็มี นี่สามกกนี่ นี่ฟังนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นลุงจอยเพิ่นมาเยี่ยงขึ้นนี่เพิ่นบอกว่าจักจันออกพี่น้อง บ่าวพรก็เลยมาลองเบิ่ง ออกดีๆพี่น้องเอ้ย มากับเมียบ้านเพิ่นคือเก่ามื้อนี้ เมียบ้านเพิ่นมักแท้ๆได้พี่น้องมันย่างจักจันนี่ มันออกหลายๆนี่ม่วนเด้อ
ได้
นี่พี่น้อง พ่ออีแดกกนี่ หนึ่ง เห็นว่าทางนั้น กกละต้นสองกกละโตสองโตก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ถือว่าโอ้เกือบเต็มกระปุงบ่าวพรนะ ฮะถ้าไปรุ่นไปส้มน้ำกันอยู่เฮือนพุ่นเด้อพี่น้องนี่ไล่อีเลย บ่าวพรก็สิย่างไปอีกก่อน
เดี๋ยวจะ
ไล่ นี่พี่น้องไล่เลย บ่าวพรก็สิย่างไปก่อนพี่น้อง ถือกล้องไปน้ำย่างไปน้ำมันก็สิ บ่สะดวกปานใดพี่น้อง บ่าวพรก็สิเก็บเอาบรรยากาศ ให้พี่น้องในเบิ่งในส้มซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มกันอยู่เฮือนบัดนี้ นี่พี่น้องได้หลายเติบเลย บ่าวพรก็สิย่างไปอีก จังน้อยก็ว่าสิกลับเลยพี่น้อง ไปไปถาเบิ่งถาส้มอยู่เฮือนพี่น้อง นะบัดนี้พี่น้อง บ่าวพรก็มาฮอดเฮือนในบัดนี้ มาวันนี้บ่าวพรสินับให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ส้ม ว่าสิได้จักโตพี่น้อง มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน มันมานมานี่ เต็มขวด <laughs> เต็มขวดอันนี้พี่น้องขวดหนึ่งแล้วก็อันนี้ขวดนี่ก็ครึ่งหนึ่งสิได้จักโตพี่น้องมาลุ้นกัน ปาดเต้ยได้พี่น้องเอาออกยาก ปาดกระตุกกันเลยพี่น้อง โอ้ถือว่ามานพี่น้องคืนแรกเลย ไล่ซ้ำนี่ถือว่ามานเลยพี่น้องมันออกแต่จักจัน
หน่อยเด้อ
สำหรับคืนแรกพี่น้อง เดี๋ยวสิมี ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเลยบัดนี้ มันออกคู่คืนพี่น้อง จนผลแล้วสิ้นเดือนนี้พุ่นนี่พี่น้อง มันจังสิเซาออกถ้ามันออกก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์พุ่นพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง จักจั่นบ่าวพรพี่น้อง บ่าวพรว่ามีร้อยกว่าโตพุ่นแหน่พี่น้องโอ้ย แซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง นี่ จักจั่นอ่อนพี่น้อง นะ เกลือแตกเกลือแต้นพี่น้อง ไปหาเยี่ยงจักจั่นมานี่ ก็ไล่มาบ่าวพรว่าร้อยกว่าโตพุ่นแหน่พี่น้องสิบ่ได้นับให้พี่น้องเบิ่งหรอกมันเดึกแหละพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี บัดบ่าวพรสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังก็ถาถาเบิ่งอีกคลิปหน้าเลยพี่น้อง